Good morning ครับทุกคน ตอนนี้ กินอาหารเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บเต็นท์แล้วก็ไปต่อแล้วนะครับ บรรยากาศที่นี่เงียบสงบมากนะครับ เมื่อคืนหนาวไหมครับ
ก็เย็น
ก็เย็นนะครับ สงสัยตัดออกหมดอยู่แล้วอะ
เอ้หนูพูดอะไรล่ะ
อันนี้นะครับบรรยากาศก็จะเงียบๆ จริงๆแล้วมีหลายลานนะครับผม ลานกลางเต็นท์มีหลายลานแล้วก็ ตรงนู้นเขาก็อยู่กันเยอะ มีลานข้างบนนะครับ อันนี้พี่เขามาเมื่อคืนนะ ส่วนรถเราจอดด้านบนตรงนู้นนะครับ ไป เดี๋ยวทำอะไรเสร็จเก็บเต็นท์แล้วเราก็ออกเดินทางต่อนะครับ อุทยานต่อไปน่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติแม่เมย ห่างจากนี่ 100 กิโลนะครับ แต่เป็น 100 กิโลที่แบบคดเคี้ยวนิดหน่อยนะฮะ โอเค เก็บเต็นท์ ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนะฮะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อนะ จากอุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะครับ เราจะไปต่อกันที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะฮะ เช้าของทริปวันที่ 2 นะครับ ไปขึ้น ไปเดินทางกันต่อนะครับผม ก็ลานสวยนะครับผม ใครจะมาเที่ยวก็ได้นะ ลานกลางเต็นท์ที่ขุนพะวอสวยมากนะครับ ก็บรรยากาศดีมากครับผม บรรยากาศเย็นนะฮะ บ้านตือลือ อำเภอแม่ละมาด โอเคครับ ไป ก็อีกประมาณ 10 กิโลนะครับ เราก็จะถึงตัวอำเภอแม่ละมาดนะครับ ทางก็จะคดเคี้ยวหน่อยนะ พอหลุดเส้นนี้ก็น่าจะเป็นทางที่คิดเหลือ 8 กิโลแล้วนะครับ แม่ละมาด น่าจะตรงมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางลัดมา จากตากนะฮะ ก็อรุณสวัสดิ์นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tรถส้มนะฮะ โอ้โห พูดซะแบบว่าเปิดคลิปมานานมากแล้วค่อยพูดนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ ผมพูดตอนไหนก็ตอนนั้นนะ สไตล์ตามสไตล์ Tรถส้มนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปทางแม่ฮ่องสอนนะครับ ใช่แยกนี้ไหม <laughs> ไม่ได้เปิดแมปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเปิดแมปหน่อย
เจอถังขยะเลยนะครับผม น้องสาวเขาอยากไปทิ้งหน่อย จะได้มีหลักฐานว่าเราทิ้งถูกที่ ไปครับ มุ่งหน้าอุทยานแห่งชาติแม่เมยนะฮะ ใน GPS มันบอกว่า 84 กิโลนะครับ 1 ชั่วโมงครึ่ง 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะฮะ ก็อุทยานแห่งชาติขุนพะวอเมื่อกี้นะฮะ ได้เจอ ยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะครับผมก็คือตามใจไรเดอร์นะครับผม ก็พี่เขามาทักนะครับ เพราะ <laughs> จำผมได้นะ ก็เราก็แลกสติกเกอร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็โอเคไว้น่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับผม ไม่เห็นแล้ว <laughs> เมื่อกี้นะครับ เราเห็นแม่น้ำเมยนะครับผม นี่ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นชายแดนแล้วนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศพม่านะครับ เราก็เลาะเส้นทางสามารถ เลาะไปเรื่อยๆจนถึงแม่ฮ่องสอนเลยนะครับผมเส้นนี้ ก็ขับมาไกลพอสมควรนะครับ ก็ ยังไม่เจอปั๊มนะครับผม ก็เจอแต่ ปั๊มเล็กๆนะครับผม ปั๊มใหญ่ๆยังไม่มีนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าด้วยนะครับผม ตอนนี้น้ำมันยุบไป2ขีดนะครับ เดี๋ยว GPS มันบอกว่าอีก 22 นาทีนะครับ อีก 16 กิโลนะ ปวดฉี่พอดีด้วยนะ <laughs> ใกล้ถึงแล้วครับผม อีก 11 กิโลนะ ดอยแม่สะเมิง อุทยานแห่งชาติแม่เมยเลี้ยวขวานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะ โอเค มันมีรถไปได้ หิวข้าวแล้วเหมือนกันนะ อันนี้ทางขึ้นนะครับ โอ้โห คดเคี้ยวหน่อยนะ โค้งแรกครับผม ไป โอ้ 500 นี่มันกำลังเหลือเฟือจริงๆนะฮะ <laughs> นี่ไม่ต้องไปถึง 600 ซีซีนะครับ พลังเหลือเฟือนี่ขนาดแบกของหนักขนาดนี้นะฮะ ไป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  <laughs> อันนี้ตั้งใจเลยโค้งนะครับ พอดี เห็นไม่มีรถมานะ จุดชมวิวแม่น้ำเมย โอเค อีก 8 กิโลนะฮะ ถึงม่อนกิ่วลม แต่ว่าเราจะแวะอุทยานก่อนเนาะ ไต่ขึ้นมานานแล้วนะครับ เพิ่งรู้ว่า <laughs> อุทยานนี้อยู่สูงมากนะครับผม อีก 950 เมตร แล้วก็จะถึงตัวอุทยานนะครับผม โอ้โห ดูดิข้างล่างคือแบบลึกมากนะฮะ เราก็ค่อยๆไต่มาเรื่อยๆนะครับ ชันมาก อุทยานแห่งชาติแม่เมย 1 กิโลนะครับ สแตมป์ที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่จุดชมวิวต่อนะฮะ ก็คือม่อนกิ่วลมนะครับผม ห่างจากนี่ 13 กิโลนะครับ GPS มันคำนวณให้ว่าใช้เวลา 22 นาทีนะ จุดกางเต็นท์จอดเฮลิคอปเตอร์ฮะ ก็กางเต็นท์บนนี้ได้นะครับ เด็กๆ <laughs> เด็กๆเต็มเลยนะครับ น้องไหน ก็ลงไปเรื่อยนะครับ ช้าๆแต่ชัวร์นะฮะ ก็ใช้ engine ค่อนข้างเยอะนะ ใช้แต่ engine นะ ผมไม่ค่อยแตะเบรกเท่าไหร่ ถ้าเอาไม่อยู่จริงๆค่อยเริ่มแตะเบรกนะครับ ถ้าคิดว่ามันเร็วไปก็เลียเบรกเอาไว้นิดนึงนะ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ engine มากกว่านะครับ ใกล้ถึงแล้วครับผมอีก1 กิโลนะฮะ ม่อนกิ่วลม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  โอ้ยหลังจากแบบว่า <laughs> คดเคี้ยวมานานนะครับผม เมาโค้งนิดหน่อยนะ อีก1 กิโลเท่านั้นนะจ๊ะ ถึงแล้วม่อนกิ่วลมนะครับ ไป อู้ บุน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  จอดไหนดี นี่นะครับผม เรามีโซลาร์เซลล์เพื่อชาร์จแบตด้วยนะฮะ ฟึบเข้าด้วย นี่ครับ ถ้าแดดส่องมากกว่านี้ก็จะเข้านะครับตอนนี้เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะ แดดอยู่ในร่มนะครับไปชมวิวกันก่อน
และตอนนี้นะครับผม ก็อยู่บนม่อนกิ่วลมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาเที่ยงนะครับก็เลยไม่มีหมอก บริเวณก็จะเป็น ลานจอดรถด้านล่างนะครับห้องน้ำด้านล่างข้างบนนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับผมไปเดี๋ยวเราชมวิวที่นี่สักแป๊บหนึ่งเราก็จะเดินทางต่อนะครับไปอุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับผม
ไปครับเดินทางกันต่อนะจ๊ะเดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปที่น้ำตกอะไรนะเห็นสวยดีนะฮะเดี๋ยวเราจะแวะครับ ไปเดินทางกันต่อนะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณพี
พี่ซันสวัสดีครับ
ไปไหนอะกอเซโล
โอ้โห เรามาเจอกันได้ยังไงก่อน
ที่จอดคุยกับฝรั่งจะปล้นฝรั่งอยู่ พอดีฝรั่งมันสู้เป็นไม่ได้ ไปไหน
ไปที่เดียวกับพี่แหละ พี่ไปไหนผมก็ไปนั่นแหละ มันใกล้ไปหน่อย
จะไปไหนเนี่ย ทำไมไม่ใช่แม่ฮ่องสอนยังมาที่ทำไมเนี่ย ไปไหนเนี่ย ขึ้นดอยอะ
ครับ ว่าจะไปกอเซโล
ไปพี่ว่าพี่ก็จะไปเหมือนกันแต่ว่า พี่ว่า ไม่ว่าจะยิงเขาแม่ฮ่องสอนก่อนเลยค่อยกลับมาอีกรอบนึง
อ๋อ
คนเต็มเลยเมื่อกี้เจอ 3-4 คันนี้ก็แม่ฮ่องสอน
ถามทุกคันไปกองไซโลทุกคันเลยอ่ะ
น่าจะฮิตมากเลยอะ
จริงเหรองั้นผมไปแม่โถก่อนดีกว่า
ไม่มันเหมือนเปิดแล้วใช่ไหม เช็คยัง
ไม่โถที่เช็คดูล่าสุดไม่เปิด
ไม่เปิดนะ
อ้าวเหรอครับ ทำไมมันไม่เปิดอะครับ
โควิด ลองเช็คดูใช่เช็คดูเมื่อ 5 วันที่แล้ว
มันรถกูอยู่ไกลไปเรื่อยไกลไปเรื่อย
โค้งแรกอ่ะโอ้โห
แล้วเราก็มาเจอยูทูบเบอร์อีกหนึ่งคนโดยบังเอิญนะครับผม
คลิปสักหน่อยนึงเจออยู่ที่
สวัสดีครับพี่ซันที่พาเราไปเขากระโจมนะ
ช้ำโชคหน้าอกแตกด้วย
พาเขาไป แล้วก็ไปล้ม แล้วหรอ
ไม่ใช่ล้มพังรถพังเลย
โหทุก
ไปเดินทางเจอกัน ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะไม่ทันเรื่องของเราอะ
เขาบอกว่าทางมันเกลี่ยดีแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เสียดีแล้ว
มันดีจริงปะ
จริงก็ เท่าไหร่เอง2-3 วัน แต่มันก็เป็นทางลูกรังอ่ะ
โอเคครับ เจอกันครับพี่ ขอบคุณครับ เดินทางต่อนะฮะ เจอพี่ซันเกาะหมวกเที่ยวนะครับผม ยืนอยู่ก็ว่าคุ้นๆนะฮะ <laughs> สรุปคือมอง เอ้าใช่จริงๆด้วยนะครับ ไป เดินทางกันต่อเลยจ้า โอเคครับท่านผู้ชมเราถึงแล้วอุทยานแห่งชาติ แม่เงานะครับผม ไปขับไปเอาตาประทับ <laughs> ก็ขับมาเพลินๆนะครับผมสัญญาณไม่ค่อยมีนะฮะ สัญญาณ GPS ก็ไม่ค่อยมีด้วย แต่ว่าดีมันไม่มีทางแยกเลยนะครับผม ก็ตรงตามถนนมาเรื่อยๆ ตามโค้งมาเรื่อยๆนะฮะ ไปแล้วก็จะได้ตราประทับ อุทยานแห่งชาติแม่เงานะฮะ จุดนี้เราจะแวะประทับตาอย่างเดียวนะครับอาจจะไม่ได้เที่ยวนะ อาจจะไม่ได้แวะกางเต็นท์นะครับ โอ้แม่น้ำใส อันนี้ทางเข้าอุทยานนะครับผม <laughs> ไม่มีสัญญาณนะครับผม <laughs> โอเค แล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปนอนที่สาละวินนะครับ <laughs> ครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ไปครับ เดินทางต่อ แล้วเราก็จะถึงที่นอนเรา <laughs> คืนนี้นะครับผม ก็คืออุทยานแห่งชาติสาละวินนะครับ ก็น่าจะนอนที่นี่คืนนี้นะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้จะไปไหนต่อนะครับ ก็น่าจะนอนคิดก่อน เพราะว่า วางแผนวันต่อวันนะครับผม ไปครับ ทางออก เดี๋ยวเราก็กลับไปเส้นหลักนะครับ ขี่ประมาณ 3 กิโล ก็จะถึงเส้นหลักนะฮะ แล้วก็มุ่งหน้าไปอุทยานแห่งชาติสาละวินเลยนะ อาจจะแวะกินข้าวก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวดูความเหมาะสมนะ นี่เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วนะครับผม ขับมาเมื่อกี้นะ แล้วเราก็เห็นจุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับ เราก็เลยว่าจะ กลับรถไปดูหน่อย ว่ามันเป็นจังได โอเค จุดชมทิวทัศน์แม่น้ำสองสีนะครับ ลานจอดรถ แม่น้ำอะไรกับแม่น้ำอะไรมาบรรจบกันนะรู้ปะเปิดก่อนเราต้องเปิดเที่ยวตาม Google Map นะฮะแม่น้ำเงา กับแม่น้ำยวมตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะครับผม สามารถกางเต็นท์ได้นะมีห้องน้ำลานกว้างอยู่ครับผม เห็นไหมเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ จบวันกันที่อุทยานแห่งชาติสาละวินนะครับผม ก็กางเต็นท์นะครับ เกือบจะเหมาลานนะครับวันนี้ ก็คือมีเต็นท์อีกเต็นท์หนึ่งนะครับอยู่ด้านบนนู้นนะครับแล้วก็ รถจอดอยู่นู่นนะครับผมเงียบสงบดีนะครับ อุทยานแห่งชาติสาละวินนะครับผม ก็คือหลังจาก เราไปชมแม่น้ำสองสีมานะครับแบต GoPro ผมก็ หมดนะครับก็เลยวาร์ปมาที่นี่เลยนะครับผม หลังจากกางเต็นท์เสร็จนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:49 น.นะครับเดี๋ยวผมว่าจะไปหาข้าวกินนะครับที่ อำเภอแม่เสลียง ห่างจากนี่ประมาณ7 กิโลนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกัน นะครับผม ก็เดี๋ยวปิดคลิปไว้ที่นี่เลยนะครับผม อุทยานแห่งชาติสาละวินนะครับก็ถ้าขับเข้าไปอีกนะครับทางนี้ก็จะไปดู แม่น้ำสาละวินได้นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทางไม่ดีนะครับก็เลยไม่ไปแล้วกัน ครับอันนี้สำหรับวันที่2นะครับ ก็เราไล่มาตั้งแต่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะครับผม ขุนพะวอแล้วก็ม่อนกิ่วลมใช่ปะอุทยานแห่งชาติอะไรนะแม่เมยแล้วหลังจากนั้นก็มาอุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับผมแล้วก็ปิดที่อุทยานที่4อุทยานแห่งชาติสาละวินนะครับผม บรรยากาศเงียบๆไปครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ กล้องนี้
ปิดยังไง
ก็ปิดอะ
ก็ปิดไง
บรรยากาศตอน7 โมงนะครับผม น้ำค้างแรงมาก